คนที่ใช่ในหัวใจเธอ ตอนที่ 46 กระต่ายหมายจันทร์ หลังจากกราบพระธาตุลำปางหลวงแล้ว หนุ่มเชียงใหม่กับสาวลำปางก็เดินทางกลับ ระหว่างทางกมลการชวนสุทธิวรรณเยี่ยมชมและกราบพระเจดีย์พุทธคยาจำลองที่วัดจองคำ วัดนี้เป็นวัดศิลปะไทยใหญ่ผสมพม่า พื้นที่วัดยาวถึงบนเขา ตามประวัติเท่าที่ทราบ ไม่ปรากฏว่าใครสร้าง สันนิษฐานว่าคนสร้างน่าจะเป็นข้าบดีชาวไทยใหญ่ เพื่อเป็นพุทธบูชาค่ะ มัคคุเทศก์สาวลำปางอธิบาย และเล่าให้แฟนหนุ่มที่กำลังชื่นชมกับศิลปะอันงดงามของวัด วัดนี้ใหญ่โตร่มรื่น สะอาดสะอ้าน มาแล้วเย็นกายเย็นใจนะครับ ค่ะ มีเพิ่มอีกนิดหน่อย ไกด์ยังอธิบายไม่หมดเลย วัดจองคำเนี่ย เป็นปูชนียสถานสำคัญแห่งหนึ่งของชาวลำปาง ได้รับสถาปนาให้เป็นพระอารามหลวงชั้นตรี เมื่อปีพุทธศักราช 2549 ในวโรกาสมหามงคลที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ครองสิริราชสมบัติครบ 60 ปี และยังมีหน่อต้นโพจากบริเวณพุทธคยาที่ตรัสรู้ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เอามาจากอินเดียมาปลูกบริเวณข้างๆพระเจดีย์อีกนะคะ เก่งมากเลยไกด์สาวลำปาง อย่างนี้ต้องมีรางวัล รางวัลเป็นอะไรคะ ให้หอมแก้มหนุ่มเชียงใหม่หนึ่งข้างครับ ไม่ได้ไม่ได้ บาปกรรมค่ะ ในวัดในวาทำแบบนี้ไม่ได้ ขนาดนุ่งสั้น ห่มน้อยยังไม่เหมาะสมเลยค่ะ งั้นก็เอาไว้หอมตอนออกจากวัดก็ได้ครับ กมลการยิ้มเขินอายจนหน้าแดง รีบพูดกลบเกลื่อน แล้วชวนแฟนหนุ่มเดินไปอีกด้านหนึ่งของเจดีย์ ทั้งสองเดินไปยังร่มของต้นอโศกอินเดียที่แผ่ร่มเงาขยายใหญ่ให้ความร่มเย็นแก่ลานวัด เบื้องหน้าทั้งสองมองเห็นพระภิกษุอายุรุ่นราวคราวพ่อรูปหนึ่ง นั่งพักผ่อนสงบนิ่งอยู่ภายใต้ร่มเงาของต้นอโศกนั้น กราบหลวงพ่อครับ กราบหลวงพ่อค่ะ เจริญพร เจริญสุขจ้ะโยมทั้งสอง มาจากที่ไหนกันละเนี่ย ผมมาจากเชียงใหม่ครับ หนูคนลำปางค่ะ หลวงพ่อ อ๋อ เป็นแฟนกันใช่ไหมนี่ เห็นเดินมาด้วยกันสนิทสนมกันดี สองหนุ่มสาวมองตากัน กมลการยิ้มเขินอายเล็กน้อย ส่วนสุทธิวรรณนั้นก็ยิ้มกว้างหัวใจฟองฟู ครับ เป็นแฟนกันแล้วก็เพิ่งกลับมาจากไหว้พระธาตุลำปางหลวง แล้วก็มาแวะที่นี่ครับ มาตั้งไกลเชียงใหม่กับลำปาง ห่างกันเกือบ 300-400 กิโลเมตร รักษาความรักความซื่อสัตย์ต่อกันและกันให้ดีนะ ครับ ค่ะ หลวงพ่อ สุทธิวรรณและกมลการ ขออนุญาตถวายเงินปัจจัยแก่พระภิกษุรูปนั้นจำนวนหนึ่ง เพื่อเป็นค่าน้ำค่าไฟฟ้าของวัด สาธุอนุโมทนาในกุศลเจตนาของโยมทั้งสองนะ ก่อนกลับอาตมามีนิทานเล่าให้ฟังเรื่องหนึ่ง เรื่องมันก็มีอยู่ว่า มีกระต่ายตัวผู้ตัวหนึ่ง มันชอบที่จะจ้องมองพระจันทร์ในวันเพ็ญอยู่เสมอ ด้วยคิดว่าบนดวงจันทร์นั้น มีกระต่ายตัวเมียอีกตัวหนึ่งอยู่บนนั้น ไม่ว่ากระต่ายหัวหน้าฝูงของมัน จะอธิบายหรือเตือนว่า กระต่ายที่อยู่บนนั้นเป็นเพียงเงา หรือต่อให้เป็นกระต่ายจริง กระต่ายอย่างเราก็ไม่มีปัญญาจะไปถึงได้ ขนาดว่าเพื่อนกระต่ายตัวผู้ของมันเล่าให้ฟังว่าในอดีต เคยมีกระต่ายตัวผู้อีกตัวหนึ่ง เดินขึ้นไปบนภูเขา และปีนต่อไปบนยอดสนที่สูงที่สุด ด้วยหวังว่าจะไปถึงดวงจันทร์ เพื่อไปหากระต่ายตัวเมียแสนสวยตัวนั้น สุดท้ายกระต่ายตัวนี้ก็ตกลงมาจากยอดสนถึงแก่ความตาย กระต่ายตัวผู้ตัวนี้มันก็ยังไม่เลิกล้มความตั้งใจ แล้วสุดท้ายกระต่ายตัวนี้มันเป็นอย่างไรคะ มันเฝ้ารออยู่เช่นนั้นในทุกคืนวันเพ็ญ มีอยู่วันเพ็ญหนึ่ง มันแหงนคอมองดวงจันทร์จนค่อนคืน จนปวดคอ มันจึงก้มหน้าลงมาบ้าง ในขณะเวลานั้น เงาของดวงจันทร์อยู่ตรงหัวและส่องตรงลงไปในบ่อน้ำที่อยู่ใกล้กันกับที่มันยืนอยู่ ปรากฏเห็นเป็นรูปของดวงจันทร์ในน้ำลูกโต งามเด่น ทำให้มองเห็นเงาที่เป็นรูปกระต่ายตัวเมียตัวนั้นแจ่มชัดขึ้นมาอีก แล้วมันเป็นยังไงต่ออีกครับ เจ้ากระต่ายตัวผู้ตัวนั้น มันกระโดดลงไปในบ่อน้ำด้วยคิดว่าตอนนี้นางกระต่ายสาวที่อยู่บนดวงจันทร์มาอยู่ใกล้มันแล้ว โยมพอจะตอบได้ใช่ไหมว่าชะตากรรมของเจ้ากระต่ายตัวนั้น มันจะเป็นอย่างไร มันหมดโอกาสที่จะจ้องมองนางกระต่ายสาวบนดวงจันทร์อีกตลอดชั่วชีวิตเลยครับ อาตมาขอฝากด้วยนะ อันไหนคือสุขแท้ อันไหนคือสุขจอมปลอมของชีวิต อย่าหลงกลของกิเลสตัณหา เหมือนเจ้ากระต่าย ที่มองเห็นเงากระต่ายบนดวงจันทร์ และยังถูกหลอกที่ไปเห็นเงาของนางกระต่ายที่อยู่ในบ่อน้ำ เหมือนกิเลสตัณหาที่ลวงตาลวงใจของมนุษย์ อวยพรให้โยมทั้งสอง รักและซื่อสัตย์ต่อกันตลอดไปนะ สาธุครับ สาธุค่ะ หลวงพ่อ โปรดติดตามตอนต่อไป